สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเสี่ยเชนแม็คโครสุโขทัยนะครับ วันนี้ได้รับงานถมดินนะครับ ถมดินของ ป้ารอนนะครับ อยู่พื้นที่ตำบลนั้น บ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็พื้นที่นี้เราถมนะครับ ถมเป็นทางเข้าแล้วก็ที่จอดรถหลังนู้นนะครับ อันนี้ก็บ้านพี่บ้านน้องนะครับ ก็เริ่มถมแล้วนะครับ เริ่มถมได้ 30% แล้วนะครับ ก็ความสูงให้ได้ระดับถนนดำนะครับสูงอยู่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ ความสูง1.50 เมตรนะครับ อยู่ส่วนอยู่ด้านในนี่ที่จอดรถนะครับ ถมแล้วประมาณ 30 ดามนะครับ ส่วนตัวนี้ถมไปแล้ว 20 กว่าดามนะครับ เกือบ 30 ดามนะครับ เพื่อจะถมขยายนะครับ ความกว้าง 3 เมตรนะครับ ความกว้าง 3 เมตร เราก็จะมี หูช้างให้นะครับ เพื่อรถเข้าออกสบายนะครับ ก็ ทีมงานเสี่ยเชนแม็คโครสุโขทัยนะครับ ก็มีงานแล้วก็ติดต่อมานะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ก็คนขับน้องโจ้นะครับ น้องโจ้ ก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้เสาไฟสายไฟนะครับ ท่านใดสนใจดินนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดสุโขทัยต้องการดินให้ผมไปถม หรือต้องการเรียกผมใช้บริการก็ทีมงานเสี่ยเชนแม็คโครสุโขทัยเลยนะครับ ใน YouTube เลยครับไม่งั้นก็ร้านให้รถช่างเชียนสมุทรปราการ เบอร์โทรก็ 0993304242 นะครับ อีกเบอร์นึงก็ 0890042574 นะครับ ท่านใดสนใจ ต้องการหรือคำปรึกษาก็ได้นะครับ ปรึกษาว่าต้องการขุดแบบนี้ ถมแบบนี้ต้องใช้ดินเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ ปรึกษาได้นะครับ ไม่เรียกเราใช้บริการก็ปรึกษาได้นะครับ ผมเป็นเจ้าของแมคโครนะครับ สามารถให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับ นี่นะครับ ความสูงนะครับ เดี๋ยวจะถมถึงนู่นเลยครับ ถึงบ้านเลยนะครับ ต้องปรับพื้นที่ตรงนู้นนะครับ เพื่อจอดรถนะครับ แล้วก็เอาออกมาอีกด้านหนึ่งนิดนึงนะครับ ตรงป่านะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะออกมาตรง นิ้วผมชี้นะครับ ตรงมาประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ งานผมนะครับ วันนี้ทำงานผมนะครับ ก็เจ้าของ ประมาณ100 ดามนะครับ ให้คำนวณอยู่ประมาณ100 ดามนะครับ ก็เจ้าของต้องบอกก่อนเลยนะครับ ประมาณเท่าไหร่ เราต้องถามเขาเลยครับ เจ้าของบอกมีงบอยู่ประมาณ100 ดาม บวกลบนิดหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ แล้วก็จะถมฝั่งอันนี้นิดนึงครับ ทางลงไปในป่านะครับ นี่นะครับเราถมตรงนี้ด้วยนะครับ ถมลงไปให้รถดูดข้าวนะครับ มีสระน้ำนะครับ พื้นที่นี้นะครับ อันนี้ก็ป๋าวินนะครับ คนขับรถเกี่ยวข้าวของกำนันรีนะครับ ช่วงนี้รถเกี่ยวข้าวตกงานหมดนะครับ เพราะชาวบ้านไม่มีข้าวให้ดูนะครับ ตกงานนะครับ ช่วงนี้ตกงาน
มาหัดขับรถไถมึงเนี่ย
จะมาขับรถไถจะขับรถแมคโครกันนะครับ บอกให้กำนันออกรถแมคโครก็ไม่ยอมออกนะครับกำนันรีตำบลบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ทีมงานกำนันลีนะครับ อันนี้ทีมงานกำนันลีนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูส่วนงานถมมุมดีกว่านะครับ หกล้อมาแล้วครับ อันนี้น้องแมนครับน้องแมน ส่วนทีนี้น้องแมนนะครับ ผมจะใส่มาเต็มกล่องนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ดินเต็มกล่องเลยนะครับ หรือเต็มกระบะมาเลยนะครับ แต่คิดเป็นคิวอยู่ประมาณ6คิวนะครับ ตัวนี้6คิวนะครับ เดี๋ยวเรากันชนเราครับเราหลีกดีกว่าครับ น้องแมนครับพ่อมีแมคโครมีรถดูดแต่ว่าไม่มีเมียครับเพราะหน้าตาไม่ดีครับหน้าตาพ่อแมน อันนี้พ่อเขามีรถแมคโครด้วยนะครับแล้วก็รถเกี่ยวข้าวแต่ไม่มีงานนะครับ ทีมงานไม่เข้มแข็งนะครับต้องเจอทีมงานผมนะครับทีมงานเสี่ยเชียรจะเข้มแข็งกว่านะครับ พ่อ จะโดนสายไฟครับต้องบอกกันก่อนครับ พ่อลงเลยลงเลย พอทำงานอยู่ใกล้สายไฟนะครับต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ฟีโน่นะครับ FC นะครับตัว FC นะครับ นี่นะครับ เริ่มงานถมแล้วนะครับเริ่มใกล้แล้วครับ เราจะปรับพื้นที่นิดหน่อย ส่วนตัวนี้รอคำตอบนะครับว่าจะถมไม่ถมรอคำตอบนะครับ คนขับรถไถต้องดูหน้างานเป็นนะครับว่าวิธีการไถแบบไหน หรือจะปรับพื้นที่แบบไหนยังไงนะครับเราต้องดูหน้างานด้วยแล้วต้องฟังเจ้าของเงินด้วยนะครับเจ้าของเงิน คือนายจ้างเรานะครับเราต้องเชื่อฟังเขานะครับ อย่างไงก็ช่วยกดติดตาม ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยด้วยนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ผมแจ้งมาแล้วนะครับ หรือต้องการให้ผมเป็นปรึกษา การถมดินขุดสระ ก็บอกผมนะครับ โอเคนะครับช่วยกดติดตามและ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ